นิทานลูกหมีน้อยกับดวงจันทร์ ในป่าลึกอันสงบเงียบ มีลูกหมีน้อยชื่อว่ามอมแมม เขาเป็นหมีขี้สงสัย รักการตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว ค่ำคืนหนึ่ง มอมแมมนอนดูดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนฟ้า แม่ครับ ดวงจันทร์อยู่ไกลแค่ไหน มอมแมมถาม แม่หมีตอบยิ้มยิ้ม ไกลมากจ้ะ ไกลเกินกว่าหมีน้อยจะไปถึงได้ แต่คำตอบนั้นยิ่งทำให้มอมแมมอยากรู้มากขึ้น เขาอยากไปดูดวงจันทร์ใกล้ๆ จึงตัดสินใจแอบออกจากถ้ำในคืนถัดมา เขาเดินผ่านป่า ปีนเขา และถามสัตว์ป่าที่พบระหว่างทางว่า พอจะรู้ทางไปหาดวงจันทร์ไหม นกฮูกส่ายหน้ากระต่ายป่าหัวเราะเบาๆ ส่วนเม่นน้อยบอกว่า ดวงจันทร์อยู่แค่ให้มอง ไม่ใช่ให้จับหรอกนะ แต่มอมแมมก็ยังมุ่งหน้าไปต่อ จนถึงยอดเขาสูงสุด เขาเงยหน้าขึ้น แต่ดวงจันทร์ก็ยังอยู่ไกลเหมือนเดิม มอมแมมรู้สึกเหนื่อยและเสียใจ ฉันมาถึงนี่ แต่ก็ยังจับดวงจันทร์ไม่ได้เลย ในขณะนั้น แม่หมีที่ตามมาด้วยก็โอบกอดเขาไว้แล้วพูดว่า ลูกอาจจะจับมันไม่ได้ แต่ลูกได้เห็นมันเต็มตา ได้เรียนรู้ได้ฝัน และได้กลับมาเล่าให้แม่ฟัง นั่นก็เพียงพอแล้วจ้ะมอมแมมยิ้ม รู้สึกอุ่นใจ และตั้งแต่นั้นมา เขาก็มองดวงจันทร์ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความฝันทุกค่ำคืน ข้อคิดจากเรื่องนี้ ไม่ใช่ทุกสิ่งในชีวิตต้องเป็นของเรา บางอย่างมีไว้เพื่อให้เราชื่นชม เช่น ดวงจันทร์ที่อยู่ห่างไกลแต่ก็ยังงดงามในใจเราเสมอ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Story Ai 3D ด้วยนะคะ